ชมพู่หลุดพูดเรื่องแอฟ ทักษอรเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรเพราะว่ามีผลงานให้ได้ติดตามกันตลอดซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่กลับมาโสดอีกครั้งก็ปังมากกว่าเก่าเพราะว่ามีงานเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นงานละครหรืองานพิธีกรก็ตามซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็ได้เป็นพิธีกรหลักประจำรายการสามแซ่บทางช่องสามและร่วมงานกับสองพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยและชมพู่อารยาด้วยล่ะค่ะแต่ล่าสุดหลังจากที่เอ่ยแซวพิธีกรทั้งสองตัวเองว่าเป็นโสดอยู่คนเดียวนั้นก็ทำให้ชมพู่เอ่ยหลุดปากมาว่าจะเป็นยังไงไปลุยกันเลยค่ะงานนี้หลังจากที่แอฟแซวว่าโสดอยู่คนเดียวตรงนี้มันเครียดชมพู่ก็หลุดพูดออกไปว่าไม่เห็นต้องเครียดเลยตัวเองก็มีเด็กคุยไม่ใช่หรอซึ่งแอฟก็เขินหนักและไม่ได้ตอบปฏิเสธด้วยล่ะค่ะทำเอาพี่หนุ่มสะกิดถามใหญ่เลยเรื่องจริงหรือเปล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆฉันคือพี่หนุ่มเรื่องจริงป้าเรื่องจริงป้าฮ่าฮ่าฮ่าเด็กที่คุยด้วยก็ปีใหม่ไงไม่ปฏิเสธด้วยนะพี่หนุ่มรีบถามเลยฮ่าฮ่าฮ่าแม่โดนแกล้งสดใสค่ะหมามีทั้งคู่แล้วก็พ่อด้วยเรียกพ่อตามหมามีทั้งสองถ้ามีแม่ลีเดียมาเสริมทัพอีกเรตติ้งก็ฉุดกว่านี้แน่นอนค่ะตามป้ามาเคลียร์ด่วนแม่มีพิรุธอุ๊ยเอายังไงล่ะคะแม่แอฟขนาดที่พี่หนุ่มยังดูตื่นเต้นและถามกันใหญ่เลยว่าเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งแม่แอฟก็ไม่ได้ปฏิเสธซะด้วยงานนี้คงต้องไปจ่อไมค์ถามแล้วล่ะคะว่ามีหนุ่มคุยจริงแล้วหรือเปล่าเพราะว่าครองตัวเป็นโสดมาแล้วหลายปีและไม่มีวี่แววเรื่องความรักครั้งใหม่เลยเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องรอถามแม่แอฟด้วยตัวเองแล้วล่ะเนาะว่าเปิดโอกาสให้หนุ่มคนใหม่เข้ามาทำความรู้จักเนี่ยมันเป็นความจริงหรือว่าหลอกกันแน่ส่วนในเรื่องของลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ก็คงต้องไม่ห่วงแล้วล่ะค่ะไฟเขียวเรื่องแฟนของคุณแม่สุดๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเปิดใจแล้วว่าหนูเองก็อยากให้แม่มีแฟนเพราะว่าอยากให้แม่มีความสุขนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่ามีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอดแถมยังวางตัวดีมากๆอีกด้วยแม้ว่าในวงการหลายปีจะไม่ค่อยมีข่าวเสียหายหรือข่าวไม่ดีออกมาเลยก็ตาม